จังสี่ละ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จังสี่ละยังว่าใครเนี่ย
ปื๊ดน้องเฉียดดีนะ ปื๊ดพี่น้องบางเฉียดด้วยพุ่นนะเจียบเต็มขวดค่ะ ขวดโคกกับพี่น้อง อันนี้แมงดากับแมงขี้เต่าปื๊ดพี่น้องฟังเสียงดู ตัวตัว โอ้ยของแม่พรรณีดูเห็ดไอแงะอยู่
ยังด่าได้สิบตัวพอดี
พุ่นน่ะ
ใครเนี่ย
เฮ้ยได้แมงดาหอดสิบตัวได้ใส่แน่สิบตัวนะเอา
นี่ละไปยังสิละ แล้วก็ไปหันตัวนึงไปหันกับตัวนึงไปหันกับตัวนึงตัวไปแต่
โอ้ยเอาเอาหมานหมานอืม
ท่านจุดได้เนี่ยนะ ลกจกโลกเดียวก็ได้ลูก
อืม นี่แหละค่ะพี่น้องสถานที่ใหม่ค่ะบรรยากาศใหม่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศเก่าล่ะแต่ว่าหมองนี้โดนแล้วบ่ได้มาเป็นเดือนสองเดือนแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยมาล้องเบิงค่ะ มาล้องเบิงผุนน้องเอาแนวกินมาสู้กินนะ
ก็เลยสมชาวบ้านเลยเนาะกินเลยไปบ้าน
สมเชียวหวาน กินแล้วก็ไปบ้านหรอกค่ะพี่น้อง ก็สมควรแก่เวลาที่จะไปบ้านแล้ว เที่ยงคืนค่ะ เอาละส่วนซ้ำนี่ก็ได้ตั้งว่าโอ้ยไอ้สั้นเบิ่งอีกเนี่ย ปื
<laughs> นี่กระเป๋าก็ได้อยู่เด้อ
ด อืม
มื้อนี้
อันในของในหมวงนี่ในของนี่เป็นแมงดากับแมงตับเต่าค่ะพี่น้องอืม อืมอันนี้เป็นเฉียดค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะเฉียดอ่ะ
โอ้เสียดอก
เนี่ย
<laughs>
อืม
ไม่ตัวใหญ่หลายเสียดเลยเนาะ
อืม นี่ค่ะ
โอ้ได้อีกละ
เอ้ได้กับบ่ได้เท่าใดดอก
โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ ได้ได้ได้เสียดเด้อได้เสียดเด้อมันตัวใหญ่เด้อ
นี่แหละค่ะพี่น้อง เอาขวดให้ไอ้เนี่ยขวดขวด
ที่ได้
ไอ้บ่มีมือ
เออ
อืม มันก็บ่ได้เท่าใดดอกบ่ได้เท่าของตัวดอก
ได้หาสิบคือเก่า ประกาศตักหาสิบ
อืม
มาบ้าวอ่ะ
จะหาไปค่ะพี่น้อง หาไปมันพอหาได้มันพอมาได้ค่ะสุขภาพก็ยังดีอยู่
อ่า
ก็อยากมาค่ะ
เดี๋ยวบอกว่า อย่าแปลงพ่อก็ยังมันตีแหลมก็ได้
อืมซุ้มอยู่บ้านอัน อยู่ซื่อๆแห้งเที่ยวไปแต่โรงพยาบาลเด้จ้าพี่น้องหมู่เดียวกัน
<laughs>
เพิ่นบ่ได้ไปลำบากลำบนอย่างเงินค้ำลูกเพิ่นก็ส่งมาให้ใช้ เพิ่นก็เลยสบายก็เลยไปโรงพยาบาล มาออกกำลังสิล่ะ คอยอยู่อยู่ สมเจ้าบ้าน
โอ้หมดแดง
ผู้ใดแห้งผู้นั้นก็ได้ มาเกิดเพิ่นแห้งเพิ่นขยัน แม่พรรณีก็ตามตามเฮียตามแห้งเขาค่ะ บ้านเขามันมีทงมีห้วย มีหมองหา เว้าเรื่องบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ก็ โชคดีอยู่ได้เกิดอยู่บ้านที่ว่าบ่บ่ลำบากบ่เล่นแช่นปานใด แล้วก็อยู่ติดความเจริญห่างจากตัวจังหวัดสิบกว่ากิโลค่ะ แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะพี่น้อง ใกล้ๆบ้านก็มีโรงงาน ตลาดคึกคัก ของหลาย เว้นแต่จิมีเงินซื้อไหวบ่เท่านั้นล่ะ บ่ายมาแรงมากับพากันออกไปหน้าโรงงานค่ะ ผลไม้รากไม้ เต็ม สองล้านสามล้านค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะขั้นอวยมาหันมาทั้งทงทั้งทา จากน้อยซุ้มวานเหวานต้นก็เต็มค่ะพี่น้องน้ำห่วยน้ำมูนี่ ไปลงไปหันก็แม่นห่วย ซุ้มวานแหก็เต็มค่ะ มวน เด็กตึงๆอ่ะล่ะ วิถีชีวิตของบ้านนอกบ้านนา ทั้งบ้านพวกแม่พรรณีค่ะพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันค่ะ ข้าวนาปังบ่มีค่ะบ่เฮ็ดค่ะข้าวนาปังบ่เฮ็ด น้ำบ่อึดค่ะแต่ว่าบ่เฮ็ดบ่พากันเฮ็ดข้าวนาปังเฮ็ดแต่นาปีอย่างเดียวค่ะ ก็มีไฮ่อ้อยแน่ปลาปลายค่ะ ไฮ่มันนี่บ่มีเลยค่ะพี่น้องมันนี่บ่เฮ็ดเลยค่ะมันสำปะหลัง ก็เฮ็ดงานโรงงานค่ะ หนุ่มสาว เฮ็ดงานโรงงานค่ะซุ้มมีอายุแน่ค่ะ บางคนเขาบ่มักงานโรงงานเขาก็ไปเฮ็ดงาน ก่อสร้างค่ะ พวกผู้รับเหมางานก่อสร้างก็หลายเจ้าอยู่ค่ะ ก่อสร้างก็ค่าแรงดีเด้ทุกมื้อเนี่ยมื้อละสี่ร้อยห้าร้อยพุ่นนะคะพี่น้อง แต่สะอ่อนจังหยังเนี่ย สมัยพวกไอ้ไปเฮ็ดวันละหกสิบบาทเนาะ ก่อสร้างคือแล้ว ในชีวิต
ตะกี้เงินบาทเงิน
ไปเป็นกรรมกรวันละหกสิบบาท
เงินบาท เงินบาทก็มีค่าได้ล่ะ
อืม
ทองก็บ่แพงได้ล่ะ บาทหนึงก็เท่าไหร่ ตะกี้ก็ได้ บ่พันแต่เด้อ
อืม
เดี๋ยวนี้จะว่าเท่าไหร่เจ็ดหมื่นแปดหมื่นแล้ววะ ขึ้นท้องอ่ะ เจ็ดหมื่นกว่าแล้วตอนนี้ แต่ว่าคือจังใดก็โรคกระเจีย
บ่รู้คือกัน
โอ้ย
มันยุคน้ำสมัยน้ำอันใดก็บ่รู้
งานกัน น้องก็ถึงว่า น้องตาว่า
แห้งดินกับแห้งหัดคนซุมื้อน่ะ บ่คือแต่ก่อน แต่ก่อน หาได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นหาได้น้อยๆก็ฮอดได้เก็บได้กำ ซุมื้อนี้
เดี๋ยวนี้ว่าสั่นเด้ยมีหยัง
รายจ่ายหลายกว่ารายรับ
พอกระแตงหน่อยมากก็บ่ค่อยเมื่อยหรอก มันบ่ค่อยยกยกหนัก
อืม
กระแตงใหญ่ยกแล้วมันหนักหรือมันเมื่อย กระแตงอีพ่อเนี่ยเบาลงยงเนี่ย
ขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่ติดตามชมคลิป ลงทงลงทาหาแมงดาของพ่อแม่พันนี้ค่ะกับน้องเกิด ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ